สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า เวียดนามเตรียมสั่งอพยพประชาชนราว 1.3 ล้านคนนะครับพี่น้องเพื่อรับมือพายุไต้ฝุ่น โมลาเบหลังพัดถล่มฟิลิปปินส์ไปเมื่อวันก่อน แล้วก็กำลังเคลื่อนตัวมุ่งหน้าขึ้นฝั่งเวียดนาม ในวันพรุ่งนี้นะฮะ ทั้งนี้พายุไต้ฝุ่นโมลาเบเนี่ยจะเป็นพายุลำดับที่ 4 ที่พัดถล่มเวียดนาม ในรอบเดือนนี้ฮะ 4 ลูกแล้วนะครับเนี่ยขณะที่อุทกภัยและดินถล่มจากพายุครั้งก่อนหน้านั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 130 คน และมีผู้สูญหายในทะเล อีก 20 คนในพื้นที่ตอนกลางของประเทศเวียดนาม นายกรัฐมนตรีของเวียดนามก็คือนายเหวียนซวนฟุกเนี่ย ของเวียดนามออกประกาศเตือนภัยพายุโมลาเบในจังหวัดและเมืองต่างๆที่อยู่ในเส้นทางพายุว่าพายุไต้ฝุ่นดังกล่าวเนี่ยมีความรุนแรงมากและจะมีผลกระทบครอบคลุมเป็นพื้นที่ในวงกว้างนะฮะ ผู้นำเวียดนามยังได้เปรียบเทียบพายุโมลาเบกับพายุไต้ฝุ่นดอมเลยที่ฆ่าชีวิตชาวเวียดนามกว่า100คนในพื้นที่ตอนกลางของประเทศเมื่อปี 2560 นะ พร้อม ทั้งสั่งเรือทุกลำงดออกจากฝั่งและกำชับให้กองกำลังรักษาความปลอดภัยเตรียมความพร้อมเต็มที่ แถลงการดังกล่าวนั้นระบุเพิ่มเติมว่า กองทหารเวียดนามต้องเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนอย่างสุดกำลังโดยเฉพาะการใช้ เฮลิคอปเตอร์รถถังและยานพาหนะอื่นๆหากมีความจำเป็นขณะที่มีรายงานว่าพายุไต้ฝุ่นโมลาเบพัดถล่มพื้นที่ตอนใต้ของเกาะลูซอนนะในฟิลิปปินส์ไปเมื่อวันก่อนส่งผลให้เกิดฝนตกหนักเสาไฟฟ้าหักโค่นและมีชาวประมงสูญหายอย่างน้อย 12 คนนะฮะ พายุไต้ฝุ่นโมลาเบเนี่ยมีความเร็วลมที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน ทางการฟิลิปปินส์ต้องสั่งอพยพประชาชนหลายหมื่นออกจากพื้นที่ซึ่งอันนี้ผมเคยเสนอคลิปไปให้พี่น้องดูเมื่อวานนี้ครับ จากภาพที่เห็นนะครับพี่น้องชาวดานังและชาวภาคกลางของทางเวียดนามเตรียมรับมือพายุโมลาเบทางการเตือนว่าหนักมากและกำลังจะขึ้นฝั่งจากภาพก็จะเห็นนะมีขุดหลุมบังเกอร์หลบภัยชาวบ้านขุดหลุม เพราะกลัวแรงลมแล้วก็ซื้ออาหารข้าวสารอาหารแห้งใช้ทรายถุงน้ำยางรถยนต์ปิดหลังคาไว้กู้เรือประมงขึ้นจากฝั่งตามภาพนะพี่น้อง ก็บ้านเราก็ยังโชคดีนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ที่ ไม่ได้อยู่ปะทะกับพายุเป็นพื้นที่แรกนะของเราก็เลยเจอน้อยหน่อยแต่ยังไงก็อย่าประมาทนะครับพี่น้อง ในขณะที่พายุแม้ว่ามันจะลดกำลังลงแต่ถ้าเราประมาทเมื่อไหร่มันก็มีสิทธิ์ที่จะ เกิดเหตุไม่คาดฝันนะฮะ ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับสวัสดีครับ